ไอ้ด่างคลองบางมุดจรเข้กินคนที่ใหญ่ที่สุด พ.ศ. 2498 ถึง 2507 ชาวบ้านในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแทบไม่กล้าสัญจรทางน้ำไกนอเลยเพราะมีจระเข้ยักษ์ดักทำร้าย กินคนหาปลาชาวบ้านเด็กล้วนตกเป็นเหยื่อ จากคำบอกเล่าของชาวบ้านจระเข้ตัวนี้มีขนาดใหญ่มากและดุร้ายถึงขั้นไล่กัดผู้คนที่สัญจรไปมาไล่กัดกระทั่งคนที่ยืนอยู่บนฝั่ง จนชาวบ้านไม่กล้าพายเรือหรือเดินเลาะริมตลิ่งไอ้ด่างบางมุด เป็นจระเข้พันธุ์ไอ้เขี้ยม ซึ่งเป็นจระเข้ตีนเป็ดหรือพันธุ์ทองหลางตัวดำเมื่อมอสนิท มีสีขาวที่คอและตามตัวเวลามันโผล่ลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำนั้นจะมองเห็นสีขาวพาดที่บริเวณคอมีผู้คนนับไม่ถ้วนตกเป็นเหยื่อของมันสภาพคลองบางมุดในสมัยนั้นสองข้างทางมีป่าโกงกางสลับด้วยป่าจากเป็นระยะตอนบนของคลองแคบ แต่น้ำลึกไม่ต่ำกว่า 6 เมตรบางแห่งเช่นทางโค้งจะมีวังน้ำลึกซึ่งมีจระเข้อาศัยอยู่ชุกชุมการล่ามันทำได้ยากเพราะมันเป็นจระเข้ที่ฉลาดมากและแม่น้ำเป็นแม่น้ำที่ยาวและกว้างจนทางการต้องลงมาล่าเองโดยเป็นการสนธิกำลังกันระหว่างตำรวจทหารชาวบ้านอาสาสมัครใช้เรือกว่าร้อยลำในการไล่ล่าท่ามกลางมรสุมและพายุดีเปรสชันในอ่าวไทยที่โหมทั้งฝนแอและลมทำให้น้ำท่วมในเขตชุมพรและภาคใต้ขณะนี้ ข่าวร้ายได้เกิดขึ้นในคลองบางมุดอำเภอหลังสวน กลายเป็นดินแดนแห่งจระเข้ยักษ์อีกครั้ง ไอ้ด่าง ได้อาละวาดลอยขึ้นมากันกินคนอีกในคลองเขาปีบ เขตติดต่อระหว่างอำเภอหลังสวนกับอำเภอสวีทำให้มีคนมากมายกลายเป็นเหยื่อของมันในช่วงนั้นนายชวน พิมานบ้านอยู่ริมคลองเขาปีบได้ออกจากบ้านไปตัดกล้วยมาเลี้ยงหมูในขากลับนั้น นายชวนแบกต้นกล้วยเดินข้ามคลองเขาปีบเดินผ่านน้ำที่กำลังขึ้นท่วมสะพาน ลึกถึงเข่า จระเข้ยักษ์ซึ่งซุ่มตัวอยู่พุ่งกัดเข้าตรงเขานายชวนแล้วลากลงใต้น้ำทันทีขณะที่คณะล่าจระเข้ไปถึงได้พบว่าชาวบ้านประมาณ100กว่าคนพร้อมด้วยอาวุธปืนและฉมวกกำลังค้นหาจระเข้ยักษ์กับศพนายชวน ตีแนวขนานทั้งสองฝั่งคลองเขาปีบอย่างชุลมุนซึ่งในที่สุดได้ค้นพบศพนายชวนอยู่ใต้รากไม้ริมตลิ่งถูกไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ลากไปขัดไว้และไม่มีทางที่จะดึงออกมาได้ต้องให้นักประดาน้ำดำลงไปใช้เชือกผูกศพแล้วใช้คนกว่า 20 คนดึงอยู่พักใหญ่จึงลากศพนายชวนมาได้ปรากฏว่าศพนายชวนไม่มีส่วนใดเหลือเป็นชิ้นดีให้เห็นเลยเพราะถูกจระเข้กัดกินด้วยความหิวกระหายทุกคนได้แต่สังเวชและอนาจใจไปตามๆกันจากแหล่งที่พบศพของนายชวนนั่นเองคณะนักล่ากับชาวบ้านจึงรู้ว่าเป็นบริเวณแอ่งน้ำลึกหรือวังจระเข้เก่าที่ไอ้ด่างจระเข้ยักษ์ใช้เป็นที่หลบซ่อนพอรู้แหล่งซ่อนของจระเข้ยักษ์คณะนักล่าแห่งค่ายทหารบกชุมพรได้ให้ชาวบ้านทุกคนหลบซุ่มอยู่บนตลิ่งแล้วใช้ระเบิด C0.3 หย่อนลงไปในบริเวณวังจระเข้ยักษ์3นัดเสียงระเบิดดังก้องสนั่นหวั่นไหวตัวไอ้ด่างลอยกระเพื่อมตามกระแสน้ำบอกให้รู้ถึงการสิ้นอิทธิฤทธิ์ของไอ้ด่างจระเข้ยักษ์แล้วทันใดนั้นสิบเอกจำนงได้ใช้ฉมวกพุ่งลงไปกลางส่วนหลังของไอ้ด่างซึ่งทำให้มันดิ้นพลิกขึ้นมาให้เห็น
พ่อ
ทั้งตัวแต่มันไม่สามารถจะอาละวาดต่อไปได้อีกแล้ว เพราะกระดูกสันหลังของมันหักด้วยอำนาจของแรงระเบิด C0.3 ชาวบ้านจึงช่วยกับเอาเชือกมัดพันธนาการตัว ไอ้ด่าง และลากจระเข้จอมเพชฌฆาตแห่งลำน้ำขึ้นมาบนตลิ่งซึ่งไอ้ด่างอยู่ในสภาพร่อแร่เต็มที่จากนั้นคณะล่าจระเข้ได้ใช้เชือกลากจระเข้ยักษ์จากคลองเขาปีบมุ่งไปยังตลาดอำเภอสวี แต่ระหว่างที่ลากมาในคลองนั้น ไอ้ด่างก็พลิกท้องบอกถึงการจบชีวิตปิดฉากอันโหดเหี้ยมของมันหลังผ่าท้องพบซากมนุษย์เป็นอันมากบ่งบอกถึงความเหี้ยมโหดของมัน ซากของไอ้ด่างถูกซื้อขายกันในราคา 7,000 บาทถูกนำไปให้คนในละแวกจังหวัดชุมพรและใกล้เคียงดูผู้คนพากันแห่ไปดูนับหมื่นคนแม้ว่าจะมีการเก็บเงินค่าเข้าชมด้วยก็ตาม ซากของมันถูกซื้อขายต่อเปลี่ยนมือกันไปมาจนราคาพุ่งขึ้นไปถึง 23,000 บาท สมัยนั้นถือว่าเยอะ โดยซากไอ้ด่างถูกขายให้นายให้ แซ่เซ็งเป็นเจ้าของทำให้องค์การสวนสัตว์ชวดไปอย่างน่าเสียดาย